สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋ามาทานขนุนกับปูเป้นะจ๊ะนี่ขนุนบ้านปูเป้เองข้างบ้าน ข้างบ้านโอ้โห ยวงเท่ากำปั้นเลย <laughs> รสชาติจะเป็นจังไดลองชิมดูซิ เนื้อกรอบมากเลยอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่า แกะกินสดๆจากลูก หวานกรอบ ลูกใหญ่กว่าตัวปูเป้อีก ดูสิคะยวงเท่ากำปั้นเลย น่าสะออน ยวงเดียวอิ่ม มาทานกับปูเป้นะคะ กินได้ทั้งหมู่บ้าน ดูสิลูกใหญ่กว่าตัวปูเป้อีก ใหญ่มากๆ ลืมถ่ายรูปไว้ต้นเนี่ยมี เคยทำคอนเทนต์ตั้งแต่นานแล้วค่ะตอนนั้นลูกน้อยๆ ต้นเนี้ยมีลูกเดียว มันเลยใหญ่มากๆลืมถ่ายรูปไว้ ยวงเท่ากำปั้น เปลี่ยนท่านั่ง เพราะว่า ท้องแน่นท้องกินเยอะโอ้โหยวงใหญ่อลังการงานสร้างเลยจ้ะ ยวงใหญ่จริงๆเพื่อน เพลินเลยค่ะ สะออนยวงขนุน ลูกยังใหญ่ มันมีลูกเดียวเนาะ มันเลยลูกใหญ่ เนี่ย พอละเดี๋ยวอิ่ม เดี๋ยวจะอิ่ม มากินมากก็ เดี๋ยวอิ่ม